ก็คณะนี้นะครับก็จะเป็นทั้งสายสังคมนะครับแล้วก็รวมถึงสายธุรกิจด้วยนะ
คะแนน IELTS ยื่นค่ะ ตอนนั้น เจ็ดจุดห้า ค่ะ
IELTS เจ็ดจุดห้า
โอ้เยอะมาก
โอ้โห สูงมากนะคะ
แล้วใครไกด์หนูใคร trick หนูคะ
อ่ะก็ต้อง top notch
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome back to YouTube Channel นะคะ ของสถาบันติวสอบเข้าธรรมศาสตร์จุฬาหรือ Top Notch ที ยู ซี ยู นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่จากคณะ GSSE นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากให้รุ่นพี่นะคะ แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับชื่อปีเตอร์นะครับมาจากโลกคดีปีที่สองครับผม
ชื่อนาดานะคะ จากวิทยาลัยโลกคดีปีที่สองค่ะ GSSE นั่นเอง
คำนี้ GSSE เนี่ยหลายคนสงสัยมากเลยว่ามันย่อมาจากอะไรคะ
อ่าถ้าพูดถึงคำย่อนะคะ GSSE ย่อมาจากคำว่า Global Studies and Social Entrepreneurship ค่ะ
อื
อ๋อ ฟังดูชื่อคณะน่าสนใจมากเลยค่ะ
ม
มันเรียนเกี่ยวกับอะไรคะคณะนี้
ก็คณะนี้นะครับก็จะเป็นทั้งสายสังคมนะครับแล้วก็รวมถึงสายธุรกิจด้วยนะครับผมก็จะมีความผสมกันนะครับ
ถ้าให้อธิบายเป็นหลักสูตรก็คือเราจะเรียน สอง ปีแรกอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโลกนี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้าน community หรือ country หรือว่าเป็นแบบ worldwide นะคะ แล้วก็ใน สอง ปีข้างหลังอะค่ะ เราจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับวิธีการใช้เอ่อ business ค่ะ วิธีการทำ business เพื่อทำธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
แล้วคือสอบเข้าเนี่ยยากไหมคะ เห็นว่ามีมันมีหลายรอบเลยใช่ไหมคะมีหลายแบบหลายรอบไหนลองเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อยค่ะว่าสอบเข้ามันก็มีเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ
อ่าอย่างถ้าพูดถึงเรื่องของการสอบเข้านะคะ จะมีด้วยกันสี่รอบด้วยกันเลยนะคะ อย่างของพวกเราสองคนจะเข้ามาเป็นรอบแรกค่ะ ทั้งสี่รอบอะค่ะใช้เกณฑ์เดียวกันหมดเลยก็คือ จะมีการใช้ตัว transcript ของโรงเรียนนะคะตัว
อืมอืม
portfolio ค่ะสำคัญมากเลยตัวนี้ แล้วก็ SOP ค่ะหรือ statement of purpose นะคะ เพื่อที่จะเหมือนเป็น essay บอกว่าแบบเราอยากเข้าคณะนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะก็คือตัวข้อสอบภาษาอังกฤษนั่นเอง
อืม
จะเป็น TU Grade ก็ได้ IELTS ก็ได้ หรือพวก SAT อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วพวกน้องใช้คะแนนอะไรยื่นคะคะแนนคะแนนภาษาอังกฤษแล้วก็เท่าไหร่
ของนาดาใช้คะแนน IELTS ยื่นค่ะ ตอนนั้น เจ็ดจุดห้า ค่ะ
โอ
IELTS เจ็ดจุด้ห้า โอ้โห
เยอะมาก
สูงมากนะคะ
โหดโหดอ่ะ
ของปีเตอร์ล่ะคะ
คอมพิวเตอร์ใช้ ที ยู Get ครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะโอเค
GSSE เนี่ยมีทุนการศึกษาให้น้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจ GSSE นะคะ แต่รู้สึกว่าอ่ะ financial เราไม่ดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะ GSSE เรามีทุนการศึกษาให้ด้วย มีตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ส่งพอร์ต แล้วก็ SOP ว่าทำไมตัวเองถึงควรจะได้รับทุนตรงนี้ค่ะ
น้องๆทุกรอบหรือเปล่าคะที่เข้าไปแล้วก็จะได้ทุนการศึกษานี้
อืม
ทุนการศึกษาจะให้สำหรับคนที่เข้าสองรอบแรกเท่านั้นค่ะ เพราะว่าด้วยระยะเวลาค่ะ
อืม
เพราะงั้นก็เลยจำเป็นจะต้องสมัครยื่นตั้งแต่รอบแรกเลย
อื
อ่า
มอ่ะจากที่เราคุยกันมาเนี่ยเนาะทั้งสี่รอบเนี่ยนะคะมันจะต้องใช้ portfolio หมดเลยใช่ไหมแล้วรอบหนึ่งของเราเนี่ยมันต้องมีอะไร extra มากกว่ารอบอื่นไหมคะ
รอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยได้รับการสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องทำกิจกรรมนะครับร่วมกับเพื่อนๆนะครับเป็น group activity ดูว่าเรามีความสนใจทางด้านสังคมและธุรกิจแค่ไหนแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนได้ดีแค่ไหนครับว่า
อื ม อ่า
crazy หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่
เคยใช่หรือเปล่า
ก็คือก็คือดูว่าเรา socialize กับเพื่อนได้ไหมเข้าสังคมได้ไหมเพราะบางคนคือแบบเรียนเก่งอย่างเดียวแต่ว่าไม่มี
เออ
skill ทางด้านสังคมเนี่ยใช่ไหมเขาเลยต้องต้องให้เด็กมามาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อดูเนาะ
อื ม อืม อ่ะแล้วคราวนี้นะคะเรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนจะเข้า
ในการ ให้ในการปั้น portfolio นะคะ
อืมในการปั้นพอร์ต
ก็ผมนะครับได้มีโอกาสได้มาเรียน Essay Writing กับพี่แซมนะครับก็ซึ่งสามารถนะครับเอาไปเขียนต่อใน เอส โอ พี ได้ครับผม
อ
อ่าโอเคแล้วคือกิจกรรมใน
ืม
port เนี่ยจำได้ไหมคะว่าใส่กิจกรรมอะไรไปบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไปแลกเปลี่ยนครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เรานะครับได้มีการทำจิตอาสาช่วยสังคมอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราน่าสนใจมากขึ้นนะครับในพอร์ต
อ่า
ของหนูจะเป็นเอ่อกิจกรรมพวกแข่งทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีไม่มี portfolio แข่งแบบพวกเกียรติบัตรแข่งเนี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้พวกเอ่อกิจกรรมจิตอาสาที่ในโรงเรียนทำหรือแม้แต่แบบ Big Cleaning Day อย่างเงี้ยค่ะ มันจริงๆแล้วสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ว่าเรา represent ออกมายังไงมากกว่า
อืม
เราจะเขียนออกมายังไงมากกว่าใช่ค่ะซึ่งถ้าสมมติมีคนช่วย
อืม
trick มีคนช่วยไกด์ให้ก็จะดีมากใช่
แล้วใครไกด์หนูใคร trick หนูคะ
อ่ะก็ต้อง top notch สิคะ
<laughs> โอเคเออโดยรวมแล้วเหมือนว่าคณะเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเน้นเรื่องแบบพวกกิจกรรมเกี่ยวกับจิตอาสาด้วยเนาะเอออืมดังนั้นน้องๆคนไหนที่อยากจะเตรียมพอร์ตเนี่ยก็จะต้องแบบดูเรื่องกิจกรรมพวกนี้มานิดหนึ่งเนาะ
เก่งมาก สาสังคมทำเพื่อสังคมเนาะ
ใช่
และตอนเรียนเนี่ยคะตอนนี้ชีวิตในการเรียนของเรานะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
พูดภาษาอังกฤษกันไหมคะในคณะนี้
พูดได้เลยว่าของคณะเรานะคะ ภาษาอังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะว่า
โอ้
ใช่
เพราะว่าในคณะจะมีทั้งเด็กนักศึกษาต่างชาติ แล้วก็เด็กนักศึกษาไทย
อ่
ก็คือเรียน
ค่ะ
า
ด้วยกันไปเลยสี่ปี
อ่
ใช่ค่ะ
ใช่
า
อันนี้จริงพี่เคยไปเดินเล่นที่คณะหนูนะใช่แล้วก็แบบมีแต่เด็กต่างชาติแล้วก็พูดภาษาอังกฤษกันเป็นชีวิตประจำวัน
อืม อื
ใช่ค่ะ
มันแบบเป็นเรื่องปกติมากเลยใช่เป็นอินเตอร์เป็นเป็นแบบสังคมอินเตอร์อินเตอร์จริงๆเลยนะคะอ่ะจบไปทำอะไรคะคณะนี้จบไปจะเป็นอะไรคะส่วนใหญ่
ม ซึ่งมันดีมากๆเลยเนาะเออก็จะได้ เออ อืม
คนอ่ะอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบเหมือนคณะเราเรียนอะไร คือด้วยความที่เราเรียนเกี่ยวกับพวกแบบ twenty-first century skill ซึ่งมันแบบพวกการเป็นผู้นำ
อืม
การสื่อสาร การติดต่อสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอย่างเงี้ยค่ะทำให้สิ่งพวกนี้ค่ะเป็นอะไรที่เราสามารถไปปรับใช้กับการทำงานในอนาคตได้หมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในบริษัทต่างๆหรือสำหรับใครนะคะที่เรียนแล้วรู้สึกว่าอ่ะมีไอเดียเป็นของตัวเอง
อืม อืม
ก็สามารถเอาไปทำบริษัทของตัวเองได้เช่นกันเป็นธุรกิจเพื่อสังคมประมาณนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่ายังไงด้วยความคณะเรา nature มันคือการแบบว่า ดูว่าเราอยากแก้ปัญหาสังคมอะไร แล้วก็เหมือนพอเรารู้แล้วว่าเราอยากแก้ปัญหาสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเราก็จะได้ไอเดียจากทางคณะว่าแบบเราควรจะทำธุรกิจประมาณไหนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาสังคมตรงนี้ค่ะใช่
มีตัวอย่างธุรกิจไหมคะที่ที่เกิดขึ้นจากคณะนี้
สำหรับธุรกิจที่เกิดขึ้นจากคณะนี้นะคะ จากรุ่นพี่ของพวกเราเลยนะคะ ก็คือ Happy Grocer ค่ะ
อ่า Happy Grocer
อ่าเคยได้ยินชื่ออยู่นะอันเนี้ยเออ
อ่าฮะ
ใช่เขาเขาทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับทั้งคนที่เหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ ยุคโควิดใช่ไหมคะเราก็อยากจะออกไปซื้อของสดกิน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะซื้อของสดยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ Happy Grocer ก็เป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ ซึ่งก็คือเป็นรุ่นพี่ของเราเอง แล้วก็ล่าสุดค่ะพี่โม
อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในเอ่อ founder ของ Happy Grocer นะคะ ก็เพิ่งได้เอ่อรางวัลจาก Forbes ไปใช่
Forbes ใช่ไหม อันที่จริงเขาเป็นเพื่อนพี่เอง
โอ้
เป็นเพื่อนพี่เองใช่ได้ Forbes thirty under thirty Asia ซึ่งได้กันยากมาก
อืมอืม อืม
แต่ว่านางได้มานะคะจากธุรกิจนี้เพราะมันมันเป็นอะไรอะไรที่แบบ
อื ม
sustainable มากๆ เหมือนเป็นการช่วยเหลือ
อืม
farmer ของประเทศไทยให้มีรายได้ด้วยโดยการที่แบบว่าเขาเอาเอ่อผลไม้ต่างๆที่มันเป็นออร์แกนิกเนี่ยใช่ไหมคะมามาขายมามามา
อืม ใช่ อืม
distribute ต่างๆนะคะในประเทศใช่
อ่าโอเค ก่อนที่เราจะไปกันขอให้น้องๆเนี่ยฝากถึงน้องๆที่อยากจะเข้าคณะนิดนึงละกันว่ามีคำแนะนำอะไรฝากถึงน้องๆบ้างคะ
ก็ในส่วนของคำแนะนำนะครับก็คือน้องที่มีความสนใจนะครับทางด้านหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายสังคมหรือว่าด้านของธุรกิจนะครับก็สามารถนะครับสนใจ GSSE ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มี Top Notch ได้ครับผม
ลูกชายพี่เองนะคะคนนี้อ่ะฮะ
อ่าแล้วน้องล่ะคะ
สำหรับใครนะคะที่มีความฝันอยากเปลี่ยนแปลงโลกนี้ดีกว่าโอ้มันดูแบบเป็น
อืม
mission ใหญ่มากนะคะ
ใช
แต่หนูรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่บนโลกใบเนี้ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองสามารถทำอะไรเพื่อโลกนี้ได้บ้างไหมนะ
่ อืม
ก็รู้สึกว่าคณะนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอะอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้อยากจะทำอะไรสักอย่างให้โลกนี้ แต่ตัวเองก็ยังอยากมีอะไรให้ตัวเองกินเหมือนกันอ่า
อ๋อ
ใช่เพราะงั้นคณะนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ในส่วนนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยาก
ซึ่งมาแรงนะตอนนี้เทรนด์เทรนด์เนี้
ใช่
อืม
ยเป็นเทรนด์ที่เพราะคนเริ่มหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นใช่ให้ใช้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มัน
แล้วใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะใช่
sustain มากขึ้นเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะงั้นนะคะก็อยากให้มันเป็นส่วนหนึ่งของ Change Maker กันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ change maker นะคะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
โอเค อืม
วันนี้เราก็ได้เนื้อหาความรู้เยอะแยะมากมายเลยจากรุ่นพี่ จี เอส อี นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะวันนี้นะคะที่มาเป็น
ขอบคุณมากค่ะ
guest ให้เราทางช่อง YouTube ของ Top Notch ที ยู ซี ยู นะคะค่ะ เดี๋ยวพี่เจมส์ปิดรายการหน่อยค่ะ
อ่าแล้วค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะจากพี่ๆทั้งสองคนนะคะแล้วก็น้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากเข้าคณะนี้นะหรืออยากที่จะเอ่อเตรียมตัวนะคะเพื่อเตรียมพร้อมในการทำ portfolio ทั้งสี่รอบเลยนะคะก็อย่าลืมนะสามารถที่จะจิ้มไปได้ตรงนี้เลยนะคะที่ แอท Top Notch ที ยู ซี ยู ค่ะแล้วมาเจอกันนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สอบติดเพราะติวกับ Top Notch